สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมวิธีการทำแพทเทิร์นนะคะ เป็นทรงหมวก ทรงทิวลิปนะคะเพื่อนๆตอนแรกนะคะ เราก็ขีดกึ่งกลางอย่างนี้ไว้ก่อนนะคะ เอาปากกาเนาะจะได้เห็นชัดนะ ขีดกึ่งกลางไว้นะคะ ค่ะเสร็จแล้ว เราขีด ส่วนข้างบนไว้ก่อนนะคะ 5.2 เซนนะคะ 5.2 เซนติเมตรนะคะ ก็เท่ากับ 5 เซน ประมาณนี้ค่ะ 5.2 นะคะ ขีดเป็นแนวไว้ก่อน จ้ะเสร็จแล้วก็ขีดอีกเส้นหนึ่งก็เป็น 4.3 เซนติเมตรอยู่ประมาณนี้ 4.3 ขีดเป็นแนวไว้ เสร็จแล้วก็ 7 เซนติเมตรนะคะ อยู่ประมาณนี้ 7 เซนติเมตร เดี๋ยว 5.2 นะ 4.3 ส่วนนี้ 7ค่ะ เสร็จแล้วก็ขีดตรงมาอีก 6.5 6.5 นะคะ 6.5 เซนติเมตร เสร็จแล้วลงมาอีก 1.5 เซน อยู่ประมาณนี้นะคะ 1.5 เซนเนาะ อันนี้ก็ 1.5 ค่ะ เสร็จแล้วเรามาทำข้างบนก่อนนะคะ ข้างบนนี่ขีดลงออกไปนะคะ 3 เซนติเมตร อันนี้ก็ 3 ก็เป็น 6 ตรงนี้ก็เป็น 4.2 นะคะ 4.2 เซนเนาะ 4.2 ส่วนตรงนี้ 4.8 เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวลืม อันนี้ 3 เดี๋ยวเผื่อ 3 แล้วก็ 4.2 ทั้งสองฝั่งนะคะ ส่วนตรงนี้ 4.8 4.8 นี่ก็ 4.8 เสร็จแล้วลงข้างล่างนี้8เซนนะคะ ข้างล่างนี้8เซน อันนี้ก็8เซน ค่ะ แล้วเราก็มาขีดตามที่เราติ๊กเอาไว้นะคะ เรามาโค้งตามที่เราขีดเอาไว้นะคะเพื่อนๆ ขีดอย่างนี้เลยค่ะ ขีดตามจุดที่เราเขียนเอาไว้นะคะ ขีดเอาไว้ อย่างนี้นะคะ สองฝั่งเลยค่ะ หรือเราจะวางสันทบก็ได้นะ สันทบกระดาษไปก็ได้ ถ้าเราไม่ขีดอย่างนี้ อย่างนี้ค่ะ เวลาวางก็วาง6ชิ้นนะคะเพื่อนๆ วาง6ชิ้นเนาะ เสร็จแล้วก็โค้งลงมาอย่างนี้ นี่ก็เป็นปีกของหมวกเนาะ ไปทำได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ทำเป็นหมวกใส่หน้าร้อนเนี่ย เนี่ยค่ะ เราจะได้หมวก นะคะ เอาไปดูได้นะคะ ไปทำตามได้ค่ะ 6ชิ้น ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาชมค่ะ ก็ไปทำได้ค่ะ